ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ เราสามารถพิจารณา ขนาดความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กได้โดยเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ ของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กตามสมการนี้ นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราแทนค่าสนามไฟฟ้า ตรงนี้เข้าไปนะครับ แทนค่าสนามแม่เหล็ก อันนี้เข้าไปดิฟเทียบกับ ตำแหน่งและดิฟเทียบกับเวลานะครับ เราจะได้ ผลลัพธ์ออกมาเป็น สมการนี้ ซึ่ง ถ้าจัดพจน์ใหม่ก็คือส่วนที่เป็นคอสตรงนี้ตัดกันไปนะครับ เราจะได้ว่า ขนาดของสนามไฟฟ้านะหารด้วยขนาดของสนามแม่เหล็ก จะมีค่าเท่ากับโอเมก้าส่วน k นะครับ ก็คือสมการนี้ขนาดของสนามไฟฟ้าหารด้วยขนาดของสนามแม่เหล็กจะมีค่าเท่ากับโอเมก้าส่วน k แต่เรารู้อยู่แล้วว่าโอเมก้าส่วน k คือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง ขนาดนะครับของสนามไฟฟ้า กับขนาดของสนามแม่เหล็ก ออกมาได้ ก็คือ EM มีค่าเท่ากับ CBM นะครับ อันนี้คืออัตราส่วนของขนาดหรือค่า สูงสุด ของสนาม ไฟฟ้าในคลื่น ก็หมายความว่าสมมุติเราพิจารณาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมครับ ค่านี้ก็คือ ค่า EM นั่นเอง ถ้าเราพิจารณาคลื่นไฟฟ้า นะครับ เราได้ว่าคลื่นไฟฟ้า ขนาดของคลื่นไฟฟ้ากับคลื่นแม่เหล็ก จะมีค่าตามสมการนี้ก็คือ EM มีค่าเท่ากับ CBM ทีนี้สมการนี้เนี่ยมักจะมีคนเอาไปอธิบาย ไม่ถูกต้อง อยู่เป็นประจำนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือ มี บางคนอธิบายว่าด้วยเหตุจากสมการนี้ที่ทำให้เวลาเราพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเรามักจะพูดถึงคลื่นไฟฟ้ามากกว่าคลื่นแม่เหล็ก นะครับ เหตุผลเพราะว่าจะเห็นว่าคลื่นไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีค่าเป็น เท่ากับนะมีค่าเท่ากับเอาคลื่นของสนามแม่เหล็กเนี่ยคูณกับค่า C เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้วขนาดตัวเลขของคลื่นไฟฟ้าจะมีขนาดมากกว่าคลื่นแม่เหล็กมาก ก็คือมีค่ามากกว่า เท่ากับ 4 เท่านะครับของสนามแม่เหล็ก เพราะฉะนั้น บางคนก็อธิบายว่าค่า E จึงมีค่ามากกว่าค่า B มากๆ แต่จริงๆ อันนี้เป็นคำอธิบายที่ผิดนะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าค่าตัวเลขของ E กับ B จะต่างกันยังไงก็ตามเนี่ย เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า E มีค่ามากกว่า B เพราะว่า E คือสนามไฟฟ้า ในขณะที่ B คือสนามแม่เหล็ก เป็นปริมาณคนละชนิดกัน นะครับ เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าปริมาณคนละชนิดกันอันไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ แต่ประเด็นที่ทำให้มีการวัด สนามของคลื่นไฟฟ้ามากกว่าคลื่นแม่เหล็กนะครับเป็น นี้เนื่องจากว่าการวัดคลื่นไฟฟ้านั้นทำได้ง่ายกว่า หรือจะใช้คำนี้ก็คือว่า การ ตอบ สนอง ต่อ สนาม ไฟฟ้า เกิด ได้ ง่าย กว่า การ ตอบ สนอง ต่อ สนาม แม่เหล็ก พูดสั้นๆก็คือว่าการวัดสนามไฟฟ้าเนี่ยทำได้ง่ายกว่าสนามแม่เหล็ก แต่ไม่ใช่เพราะว่าขนาดของมัน หรือว่าค่าตัวเลขของสนามไฟฟ้ามีค่ามากกว่าค่าตัวเลขของสนามแม่เหล็กมากๆ เพราะว่ามันเป็นปริมาณคนละชนิดนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบกันตรงๆอย่างนั้นได้ แต่เป็นผลเนื่องจาก การสร้างเครื่องมือวัดที่จะวัดสนามไฟฟ้าเนี่ยทำได้ง่ายกว่าสนามแม่เหล็กครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เราจึงมักจะพูดถึงคลื่นไฟของสนามไฟฟ้ามากกว่าคลื่นของสนามแม่เหล็ก